สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิมพลอยชเวงศักดิ์สงคราม เป็นจักษุแพทย์ ด้านจอประสาทตา โรงพยาบาลลานนา Chiangmai ค่ะ ความดันลูกตาคือค่าของของเหลวที่อยู่ในลูกตา ซึ่งปกติมีค่าระหว่าง 5-21 มิลลิเมตรปรอทค่ะ ถ้ามีภาวะความดันลูกตาสูงเป็นภาวะอันตรายที่เป็นอันตรายเงียบนะคะ หากปล่อยไว้นานๆ อาจจะเกิดภาวะต้อหินตามมาและตาบอดถาวรได้ค่ะ เนื่องจากมีการทำลายของขั้วประสาทตาค่ะ ในระยะแรกนะคะ อาจจะไม่มีอาการอะไร จะต้องเข้ามาตรวจตาเพื่อวัดความดันตากับทางจักษุแพทย์ ในบางรายอาจจะมีอาการปวดตาหรือปวดศีรษะเล็กน้อยค่ะ ในบางรายถ้าเป็นเรื้อรังนานๆแล้วไม่ได้รับการรักษาจะมีตามัวลงหรือว่าลานสายตาแคบลงค่ะ กรณีที่ความดันตาสูงขึ้นแบบเฉียบพลัน จะมีอาการปวดตาเฉียบพลัน มีอาการตาแดง ปวดตามากมีอาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ 1นะคะก็คืออายุมากขึ้นค่ะ 2มีโรคประจำตัวเช่นความดันเบาหวานนะคะ 3 ก็คือคนที่เคยใช้ยาหยอดตาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เป็นเวลานาน หรือคนที่มีคนในครอบครัวเป็นต้อหิน มีประวัติของการเคยโดนอุบัติเหตุกระแทกที่ตามาก่อนนะคะ หรือคนที่มีภาวะสายตาสั้นมากๆค่ะ คนกลุ่มนี้ก็คือมีความเสี่ยงของการเป็นมีความดันตาสูงหรือภาวะต้อหินค่ะ ถ้าความดันตาสูงนานๆไม่ได้รักษานะคะ ก็จะเกิดภาวะต้อหินและตาบอดถาวรได้ในที่สุดค่ะ ดังนั้นในรายที่มีความเสี่ยงถึงแม้จะไม่มีอาการใดๆนะคะ ก็แนะนำมาตรวจตากับทางจักษุแพทย์ เพื่อวัดความดันลูกตาและตรวจขั้วประสาทตานะคะ ถ้ากรณีเป็นต้อหินจะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นเพื่อป้องกันภาวะตาบอดในอนาคตค่ะ ทางตาก็จะมีเรื่องของต้อกระจกนะคะ ต้อหินที่ควบคุมด้วยยาไม่ได้นะคะ หรือโรคทางจอประสาทตาค่ะ เช่นเบาหวานขึ้นตา จอประสาทตาหลุดลอก มีเลือดออกในวุ้นตาเป็นต้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีการผ่าตัดต้อกระจกแบบแผลเล็กนะคะ มีผ่าตัด ควบคุมความดันตาของต้อหินค่ะ แล้วก็ผ่าตัดจอประสาทตาวุ้นตา และ มีการยิงเลเซอร์ ในบริเวณจอประสาทตาค่ะ ทางโรงพยาบาลลานนาก็มีจักษุแพทย์ที่เชี่ยวชาญในหลาย ๆ ด้านนะคะ มีทั้งหมอทางด้านต้อหิน และหมอทางด้านจอประสาทตาค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคนไหนมีปัญหาทางด้านตาก็แนะนำเข้ามาตรวจกับจักษุแพทย์ของโรงพยาบาลลานนาค่ะ